สำหรับการแฮก game นะครับผมจะ ตัวอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมจะเปลี่ยนแปลงค่าเงินมัน กดเริ่มเกมก่อน เปิดโปรแกรมแฮกขึ้นมาด้วยนะครับ เป็น Search Engine นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัว modify นะ มันจะ ชื่อมันจะไม่ใช่ Search Engine ลองเล่นนะ อ่ะอันดับแรกนะครับตอนนี้เรามีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับมีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบในตัวนี้นะ มาที่โปรแกรม hack นะครับ คือเรามาเลือก process ก่อน หรือ process ของเกมนี้ ก็คือตัวนี้นะครับกด Open จากนั้น ใส่ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ สแกนคือ เนี้ยก็สี่ไบต์ หาค่าที่เป็น integer นะ เอ่อ ใช่แล้ว integer แล้วก็ first scan นะครับ ซึ่งก็จะเจอค่าเยอะแยะมากมาย เราก็ทำให้ค่ามันเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่เหลือห้าสิบแล้วเราก็ พิมพ์ห้าสิบ next scan ก็จะเจอ ค่าตัวนี้นะครับเราลองมา แก้ไขมันดูกด double click มาที่ข้างล่างนะครับ ตรง value แล้วก็ double click เปลี่ยนแปลงมันใส่เท่าไหร่ก็ได้ ตามใจเราแล้วก็กดโอเค ที่ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ มันก็จะ มีเงินเยอะมาก คือมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ตามใจเราเลยนะครับ ซึ่ง รู้สึกว่าตัวนี้มันจะเก็บค่าได้แค่ เก้าเก้าเก้าศูนย์ นะครับ สำหรับเกมนี้นะครับที่มัน เก็บค่าได้นะ ถ้าหากอยากจะไม่ให้ค่าลดนะครับก็ กดตรงนี้ activate active มันไว้นะครับ active มันไว้ ค่ามันจะไม่เปลี่ยนแปลง นะครับค่ามันจะไม่เปลี่ยนแปลง ก็ สำหรับวิธีมันก็จะมีอยู่ ตรงนี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงค่าเงิน วิธีง่ายๆนะครับ